เหตุการณ์แรกครับเหตุเกิดบริเวณถนนสายอารามอินทราหลักกิโลเมตรที่ 39 เป็นรถยนต์กระบะ เสียหลักพุ่งชนเกาะกลาง และไปฟาดกับต้นไม้เป็นผลให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารรถดังกล่าวเสียชีวิต1รายและบาดเจ็บ3ราย โดยในที่เกิดเหตุนั้นทางเจ้าที่หน่วยกู้ภัยได้ลงพื้นที่นำอุปกรณ์เครื่องตัดถ่างเข้าไปช่วยเหลือ
ครับรับแจ้งประมาณเที่ยงคืนเศษๆนะครับรับแจ้งมีอุบัติเหตุรถยนต์ปิกอัพ
ครับ
เสียหลักนะครับข้ามเกาะกลางแล้วพลิกคว่ำในที่เกิดเหตุมีผู้บาดเจ็บหลายรายแล้วก็เสียชีวิตด้วย เราถึงที่เกิดเหตุปุ๊บแล้วก็ตรวจสอบในที่เกิดเหตุว่าผู้บาดเจ็บนั้นได้กระเด็นออกมาจากตัวรถหมด มีผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งรายยังติดอยู่ภายในนะครับเราตรวจสอบแล้วว่าผู้บาดเจ็บนั้นเสียชีวิตลงไปแล้วนะครับเนื่องจากว่า มีเกิดการพลิกคว่ำก่อนที่ว่ารถจะไปอยู่หน้าปากซอยรามอินทรา 39 นะครับ
ครับ
ในที่เกิดเหตุเจ้าที่หน่วยกู้ภัยนะครับใช้อุปกรณ์เครื่องตัดถ่างนะครับนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาจุดเกิดเหตุนะครับ
เนี่ย ปูของไว้
ขาวใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวไปสอนอบางเขนดีกว่าครับ
เหรอเดี๋ยวนะเดี๋ยว ขอ พ่อเดี๋ยว
พอแล้ว
ขอดูเสื้อหน่อยของเรา
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงพี่นะแป๊บ ใช่ไหมเสื้อเขาป่ะ
เดี๋ยวขอดูเสื้อก่อนลูก
นี่ครับใช่ไหม แจ้ง
สอบสวนเบื้องต้นนะครับเราสอบถามว่าผู้เห็นเหตุการณ์ ครับเขาบอกว่ารถคันดังกล่าวครับที่มุ่งหน้ามาจาก ถนนรามอินทราที่มาจากลาดกระบังนะครับมุ่งหน้าไปบางเขน ช่วงเวลานั้นก็มีฝนตกมาเล็กน้อยทำให้ถนนลื่นนะครับ แล้วรถปิกอัพดังกล่าวใช้ความเร็วสูงนะครับในการขับขี่นะครับ
ครับ
ทำให้เกิดการเสียหลักพลิกคว่ำเกิดขึ้นนะครับแล้วในที่เกิดเหตุก็มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตดังกล่าวนะครับ แล้วเบื้องต้นเราสอบถาม เพื่อนร่วมงานที่บาดเจ็บที่ก่อนนำส่งโรงพยาบาลว่าได้ดื่มสุราบริเวณสายงานนะครับแล้วก็ถึงขับขี่ออกมาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ครับ
ครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณปิติรัตน์นะครับที่มาให้ข้อมูลในวันนี้จากอุบัติเหตุนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมครับในช่วงหน้าครับเรายังมีอีกหนึ่งเหตุนะครับเป็นอุบัติเหตุซึ่งผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับเสียหลักข้ามรางรถไฟและถูกขบวนรถไฟชนเสียชีวิตนะครับ ครับในช่วงที่2ครับเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น จากอุบัติเหตุของผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ข้ามทางรถไฟและถูกขบวนรถไฟวิ่งจากวงเวียนใหญ่มุ่งหน้ามหาชัยชนเสียชีวิตเหตุการณ์ในวันนั้นมีเจ้าที่หน่วยกู้ภัยอาสาสมัครกู้ภัย Pohtecktung เดินทางไปที่เกิดเหตุ
ครับก็เวลาประมาณ 6:30 น.นะฮะของเช้าวันหนึ่ง ได้รับแจ้งจากศูนย์ข่าวกรุงเทพนะฮะ ว่าได้มี รถไฟ สายวงเวียนใหญ่ มหาชัยนะฮะเฉียวชนกับ มอเตอร์ไซค์ นะฮะก็เลยได้ไปตรวจสอบนะครับก็ พบกับร่างผู้เสียชีวิตนะฮะอยู่บนรางรถไฟ
มาแล้วช่างภาพมาแล้วเนี่ย คุณกินเหล้าอยู่หลังอันนี้อ่ะ ไอ้แบงค์มันตายว่ะ
ก็สอบถามเบื้องต้นจากผู้เห็นเหตุการณ์ เขาก็บอกว่า ชายดังกล่าวได้ไปทานอาหารและมีการดื่มเหล้านะฮะมึนเมา ช่วงที่จะข้ามสะพาน รางรถไฟเนี่ยได้มีการคุยโทรศัพท์ นะฮะ ไม่ทราบว่าคุยกับใครอันนี้ผมไม่ทราบนะฮะก็คือ ไม่ได้ทันได้มองว่าเสียงหวอเสียงหวูดหรือรถไฟวิ่งผ่านมานะฮะ ก็เลยได้มีการ ชนนะฮะกับมอเตอร์ไซค์ใกล้กับรถไฟนะฮะ เลยมีศพผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นครับผม
ครับท่านผู้ชมครับเหตุการณ์2รายที่ท่านผู้ชมได้ชมไปนั้นเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นของความประมาทซึ่งผู้ขับขี่เองซึ่งมึนเมาสุราอยากฝากท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับอุบัติเหตุไม่ใช่ข้อกรรมแต่เป็นการกระทำของความประมาทเพราะฉะนั้นครับเมื่อท่านดื่มสุราไม่ควรขับนะครับ ถ้าง่วงก็พักผ่อนร่างกายพร้อมค่อยขับรถต่อไป ขับรถดีขับรถระวังปลอดภัยถึงบ้านนะครับท่านผู้ชมครับถ้าพบเหตุการณ์อุบัติเหตุท้องถนนในส่วนใดของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลท่านสามารถติดต่อแจ้งเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือได้ทางหมายเลข 022264444 ถึง 5 เจ้าที่หน่วยกู้ภัย Pohtecktung ซึ่งอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะเดินทางไปช่วยเหลือทันทีและก็ในสัปดาห์หน้าครับเรามีเรื่องราวดีๆอุบัติเหตุจะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันต่อไปและในวันนี้ขอขอบคุณครับคุณกิติวัฒน์นะครับเจ้าที่อาสากู้ภัยจุดตลาดพลูนะครับผมที่มาร่วมรายการและวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับเราขอลาท่านผู้ชมไปก่อนอาทิตย์หน้าเราพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ